สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ ที่แวะมาในรายการตามอาจารย์เจจัดฮวงจุ้ยไหว้พระพารวยนะครับ ไหว้พระพารวยวันนี้ จะพามาดู การจัดโงเ่เฮงนะครับ การแก้โงเ่เฮงให้รวยให้ปังให้คนรักนะครับ ให้รวยให้ปังให้คนรัก อาจารย์ไม่รู้ว่ามันชัดหรือเปล่าแต่อาจารย์พยายาม อ่านนี้ชัดเนาะชัดเนาะ โอเค อันนี้ดีกว่า นี่ดีกว่าเนาะ ขออนุญาต เจ้าของภาพนะครับ คุณนุ่นวรนุชนะครับ ขออนุญาตนะครับเอามาเป็นตัวอย่างนะครับผม คือใครแจ้งปิดเพจอาจารย์ไม่สนใจเพราะว่าช่องเนี้ยเฉพาะช่องเนี้ย อาจารย์ทำเพื่อเป็นวิทยาทานไม่ได้สนใจ รายได้หรืออะไรนะครับ เอาไว้สอนลูกศิษย์อาจารย์ลูกศิษย์เยอะนะครับ โอเค จมูกที่ดี จมูกที่ดีคือจมูกที่ เป็นเนื้อ เป็นเนื้อ เป็นแนวลงมา ไม่ใช่เป็นสันโด่ง ไม่ใช่ ต้องเป็นเนื้อ เป็นแนวลงมานะครับ บ่งบอกถึงความร่ำรวย จมูกนะครับ ต้องเป็นเนื้อสันลงมานะครับ บ่งบอกยิ่งสันเป็นเนื้อเนี่ย ยิ่งสันไม่ใช่สันแหลมๆเหมือนแบบแม่ เหมือนแบบ นางแบบบางคนนะ อาจารย์หมายถึงว่าสันเป็นเนื้อเนี่ย เห็นไหมของเขาเนี่ย เนี่ยเห็นไหม สันเป็นเนื้ออย่างเงี้ย อย่างเงี้ยดูเป็นธรรมชาติ อย่างเงี้ยจมูกดี เข้าใจนะครับ มันจะรวยตลอด อาจารย์พูดไปแล้ว อาจารย์พูดไปแล้ว คลิปที่แล้ว อาจารย์บอกแล้วว่า หว่างคิ้วเนี่ย หว่างคิ้วเนี่ยคือทางเข้าของวาสนา ทางเข้าของโชคลาภ ทางเข้าของความประสบความสำเร็จในชีวิต จมูกเนี่ยคือชีวิตเราณตอนนั้นนะครับ หว่างคิ้วเนี่ยคือต้นชีวิต กลางจมูกเนี่ยคือกลางชีวิต แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยคือบั้นปลาย แบ่งเป็น3ส่วนนะ แบ่งเป็น3ส่วนคุณอ้ำแล้วกันสวยดีนะครับ กลางชีวิต เอ้ย อันนี้คือต้นชีวิต กลางชีวิต ปลายชีวิต ผู้หญิงที่จะรวยเนี่ย และคำว่ารวยมากๆเนี่ย หว่างคิ้วเนี่ยต้องเป็น V shape ต้องเป็น V shape มาอย่างนี้ เนื้อต้องเต็ม เนื้อต้องเต็มเห็นนะ เนื้อเต็มนะ เห็นไหม ดูคุณนุ่นเนี่ย เห็นไหม เนื้อเต็ม เป็นผู้หญิงที่ หน้า perfect มาก นี่โงเ่เฮงดี เนี่ยโงเ่เฮงดี เห็นไหมครับ กลางจมูกไม่ได้เป็นสันเรียว สันเรียวนี่ อาจารย์จะบอกจนนะฮะ อันนั้นคือโงเ่เฮงเมียน้อย แต่ถ้าเป็นเนื้อ เป็นเนื้อแบบเป็นแนวมาอย่างเงี้ย อันเนี้ย คือโงเ่เฮงคนรวยนะครับ โงเ่เฮงคนรวย แล้วปลายจมูกเห็นไหมเป็นหยดน้ำค้าง เห็นไหมครับ ถ้าใครสังเกตรูจมูกคุณนุ่นนะ เห็นไหม รูจมูกด้านในเนี่ยมันมีทางเข้าซ้ายขวา นี่นะครับ หากิน สบาย หากินแบบไม่ลำบากนะครับ และมีเงินเข้ามาในชีวิตตลอดไม่ต้องเหนื่อยนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ เห็นไหมนี่ ปีกจมูกเมื่อคลิปที่แล้วอาจารย์พูดแล้วปีกจมูกบ่งบอกถึงสุขภาพและความอายุยืนและความรวยไปจนแก่คนไหนที่มีปีกจมูกแบบมีเนื้อเนี่ย ยิ่งแก่ยิ่งรวย โทษทียิ่งแก่ยิ่งรวยยิ่งแก่ยิ่งสมบูรณ์ยิ่งแข็งแรงนะครับ คนเรารวยเนี่ย อาจารย์บอกว่าอย่ากลางนะ เพราะคนเราเนี่ยจะรวยอ่ะบางคนเนี่ยรวยแค่3 ปี 5 ปีทำเป็นแอคอาร์ตมันดูดวงโอ้ยนั่งอันผ่านจอดเขาบอกห้ามจอดยังจอดทะลึ่งจอดหน้าบ้านอาจารย์ คนอย่างเงี้ยอาจารย์ไล่หนีกลับบ้านเลยเพราะมันจะรวยแค่3 ปี 5 ปี แต่แตกต่างกับคนที่ปีกจมูกมีเนื้อ ปีกจมูกมีเนื้ออาจารย์บอกไว้เลย ทำไมบางคนเห็นนายทหารอ้วนๆตัวใหญ่ๆ อาจารย์ครับทำไมคนนี้ไม่มีดั้งเลยทำไมรวยตายหาเลย ปีกจมูกมันมีเนื้อ เนื้อจมูกเนี่ย คือปีกจมูกเนี่ยเป็นชมพู่เป็นสิงเป็นชมพู่อาจารย์จะบอกเลยยิ่งแก่ยิ่งรวย ยิ่งแก่ยิ่งรวยหาผัวน่ะหาคนที่ปีกจมูกมีเนื้อ นะครับหาแบบนี้นะครับยิ่งแก่ยิ่งรวยตรงนี้ต้องอุ้มอุ้มตรงนี้ต้องอุ้มอุ้มผู้ชายนะผู้หญิงเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเขาปีกจมูกเนี่ย ปีกจมูกเนี่ยเห็นไหมเป็นเนื้อเชียวแต่คนเนี้ยถ้าคนไหนตรงเนี้ยจมูกโด่งมาแต่ตรงนี้บางๆเนี่ย ยิ่งแก่ยิ่งจน ยิ่งแก่ยิ่งจนเพราะตั้งแต่ตรงนี้มาเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มาเนี่ย คือบั้นปลายชีวิต บั้นปลายชีวิตยิ่งมีเนื้อ ยิ่งอุ้มๆนะโอ้โหยิ่งประสบความสำเร็จ ยิ่งแก่ยิ่งประสบความสำเร็จนี่ คนเรามันดูอย่างงี้อย่าไปดูโอ้คนนี้หล่อคนนี้สวยชอบมาก คุณจะได้ผัวจน คุณจะได้เมียจนบอกไว้เลยผู้หญิงสวยๆเนี่ย มีเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ขายหมูปิ้งอยู่ตลาดนัดบ้านอาจารย์หน้าตาโคตรดีเลยยังขายหมูปิ้งอยู่เลย รวยไหมไม่รวย และไปดูผู้หญิงบางคนนะครับไม่ได้สวยมากหน้าตาธรรมดาแต่โง่เฮงดีโทษนะ นั่งปอร์เช่มาดูดวงหน้าตามึงเนี่ยหน้าตามึงเนี่ยยังสาวขายเซเว่นโอ้โหดูไม่ได้เลยแต่โง่เฮงดี อาจารย์คะ อาจารย์คะหนูจะแบ่งลงทุนยังไงดีคะ ซื้อสลากสัก2 ล้านซื้อที่ไว้สัก20 ล้านดูมันมาถาม <laughs> ดูมันมาถามมันนั่งปอร์เช่มานะมันนั่งปอร์เช่มาพอมันดูเสร็จปั๊บมันโทรเรียกเพื่อนนะขับปอร์เช่มารับมัน ดูมันมาถาม แต่โง่เฮงนี่แบบโอ้โง่เฮงสุดยอดมากแต่ถามว่าสวยไหมไม่สวย ไม่สวย เนี่ยคนเรามันดูที่โง่เฮงนะครับมันไม่ได้ดูที่ความสวยนะครับ อย่าไปน้อยใจนะโอ้ยอาจารย์หนูไม่หล่อหนูไม่สวยเลย ไม่ เบื้องบนขีดมาให้หนูรวยโง่เฮงหนูดีจบ นะโอเคนะโอเค เดี๋ยววันนี้ เอาคอนเซปต์อย่างนี้เอาคอนเซปต์อย่างนี้นะครับจำไว้นะ จมูกต้องเป็นสันเป็นเนื้อต้องเป็นสันเป็นเนื้อไม่ใช่สันแหลมสันแหลมคือเมียน้อย นูนมาจนถึงปลายจมูก แล้วปลายจมูกเห็นไหมครับเป็นหยดน้ำค้างนี่คือถุงเงินถุงทองเหลือใช้ยิ่งย้วยเท่าไหร่ยิ่งเหลือใช้ ไม่ว่าคุณจะใช้เงินเติบแค่ไหนคุณจะมีให้ใช้ตลอดมันเด็ดตรงนี้ปลายจมูกเป็นหยดน้ำค้างมันเด็ดตรงนี้ นั่นแหละ โอเคนะเห็นไหมครับปีกจมูกเขามีเนื้อเห็นไหมครับ โงเ่เฮงที่ดีอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อหมอศัลยกรรมอย่าไปเชื่อหมอดู อาจารย์เนี่ยดูเศรษฐีเนี่ยอาจารย์อยู่กับเศรษฐีอาจารย์รู้เลยว่าคนนี้เกิดมาขี้เหร่แต่โคตรรวยเลย ขี้เหร่แต่โงเ่เฮงโคตรดีเลยนะครับมาถามแต่อาจารย์แต่ละทีเนี่ยอาจารย์คะที่แปลงนี้หนูควรซื้อไว้ไหมคะควรจะเก็บไว้ไหมคะอาจารย์ดูราคาตาย500 600 700 ล้าน <laughs> ซื้อยังจะซื้อ เบอร์เกอร์คิงซื้อง่ายมากๆเลยรวยอะไรจะรวยขนาดนี้ นี่ดูไว้นะครับดูไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้า มาดูเรื่องขี้มาดูเรื่อง ขี้แมงวัน ขี้แมงวันบนจมูกนะครับโอเคนะครับวันนี้รวยๆเฮงๆนะครับทุกท่านสวัสดีครับ